สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนดวงความรักในอีก2เดือนนี้เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันเลยครับว่าสถานะคนโสดสถานะคนคุยนะครับและคนที่มีแฟนอยู่แล้วดวงความรักในอีก2เดือนนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับของชาวธาตุน้ำเองแล้วเนี่ยในอีก2เดือนนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของคู่ครองเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยจะไปต่อกันรอดไหมรวมถึงคนโสดนะครับและสถานะคนคุยจะมีคนเข้ามาและดีสำหรับคุณหรือเปล่าจะได้เปลี่ยนสถานะไหมมาฟังคำนายกันเลยครับมาเริ่มต้นที่เซตที่1กันเลยครับว่าชาวธาตุน้ำกับเรื่องของความรักจะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มต้นที่เซตที่1นะครับผมบอกเลยว่าสำหรับความสัมพันธ์และความรักเองเนี่ยคุณคาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าสำหรับความสัมพันธ์แล้วเนี่ยชาวธาตุน้ำเนี่ยให้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับว่าเราจะตั้งใจสำหรับเรื่องของความรักกะว่าจะจริงจังหรือว่ากะว่าจะ support ใครบางคนเพื่อให้ความรักมันไปต่อได้ในระยะไกลนะครับตัวคุณเองเป็นผู้นำสำหรับความรักนะครับมองถึงทิศทางอันไกลสำหรับรักในอนาคตนะครับรวมถึงคนที่คุณเข้ามาณเวลานี้นะครับหรือว่าใครที่แวะเวียนเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยมองทิศทางร่วมกันนะครับผมมองว่าเป็นสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับความรักนะครับสถานะคนคุยนะครับหรือว่าสถานะโสดได้เปรียบนะครับช่วงนี้เองถ้ามีคนเข้ามาพร้อมที่จะตั้งความหวังร่วมกันในอนาคตให้ความหวังที่ดีร่วมกันในความสัมพันธ์นะครับและตัวคุณเองเนี่ยพูดอะไรนะครับก็เป็นอันศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ทำให้ภาวะความสัมพันธ์เนี่ยเชื่อใจกันและกันได้ง่ายๆนะครับผมมองว่าทิศทางความรักกำลังจะเป็นไปและดำเนินไปในทางที่ดีในช่วง2เดือนนี้สำหรับสถานะโสดและสถานะคนคุยครับแต่สถานะแฟนนะครับหรือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วมีแบบแผนร่วมกันนะครับคือการวางแผนในอนาคตการอยากจะมีลูกมีบุตรนะครับร่วมกันนะครับในที่2ครับเป็นไงบ้างนะครับดวงความรักในอีก2เดือนนี้นะครับของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับในที่2ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่เคยหนักใจนะครับหรือว่าเคยหน่วงใจนะครับหรือว่าเคยทำให้จิตใจเรามันว้าวุ่นนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยสำหรับคนมีคู่เคยห่างกันพักความสัมพันธ์เคยจืดจางสำหรับความรักไปแล้วนะครับให้ใจไปไม่ได้ส่งผลดีตอนนี้เองเนี่ยกลับเปลี่ยนใหม่นะครับว่าความรักกลับมาเห็นใจกันมากขึ้นกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นกลับมาดูแลใจกันมากขึ้นในช่วง2เดือนนี้ครับใครที่ห่างความสัมพันธ์นะครับพักความสัมพันธ์อยู่จบความสัมพันธ์ลงจะได้กลับมา return กันอีกครั้งรวมถึงสถานะโสดนะครับหรือว่าสถานะคนคุยผมบอกเลยว่ากำลังจะเป็นไปทางที่ดีนะครับอย่าเพิ่งมองถึงเรื่องอดีตมากจนเกินไปนะครับเพราะอดีตเองเนี่ยจะมาทำร้ายคุณกับความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะจะทำให้ไปต่อได้ค่อนข้างยากอย่ายึดติดกับเรื่องอดีตมากจนเกินไปเพราะจะทำให้คุณหนักใจได้กับแฟนใหม่และคนรักใหม่ครับสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับดวงความรักในอีก2เดือนนี้นะครับของชาวธาตุน้ำนะครับราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับเป้าหมายและแบบแผนนะครับอย่างชัดเจนมากๆนะครับทำร่วมกันมีเป้าหมายร่วมกันมีทิศทางร่วมกันสำหรับความรักนะครับและรวมถึงนะครับ ความรักของชาวธาตุน้ำเองเนี่ยมักจะได้แฟนที่ชอบท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับชอบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆชอบทำอะไรใหม่ๆนะครับมีกิจกรรมร่วมกันมีทำอะไรร่วมกันนะครับหรือมองถึงธุรกิจร่วมกันด้วยเช่นกันในอนาคตสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับหรือมีคู่ครองแล้วเนี่ยมักจะทำสัมมาอาชีพร่วมกันนะครับทำธุรกิจร่วมกันตอบโจทย์ด้านการเงินในทางที่ดีนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับความรักนะครับรวมถึงสถานะโสดและสถานะคนคุยนะครับผมบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ชอบท่องเที่ยวมากๆนะครับการที่คุณเปิดประสบการณ์กับเรื่องของการท่องเที่ยวร่วมกันเนี่ยจะทำให้ความรักพัฒนาต่อได้ในระยะไกลนะครับรวมถึงการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในอนาคตด้วยผมบอกเลยว่าเป็นคู่ที่ดีและเหมาะสมกันมากๆสำหรับความรักคนโสดนะครับในช่วง2เดือนนี้จะมีแฟนหรือว่ามีความรักเข้ามาครับรวมถึงสถานะคนคุยจะได้พัฒนาต่อสำหรับความสัมพันธ์นะครับเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่จริงใจต่อคุณแล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันนะครับ